จริงๆแล้วหนูก็ไม่ใช่คนพัทยาหรอกค่ะ แต่ว่าเลือกมาทำงานที่นี่ เพราะที่บ้านยากจน เรียนมาน้อย ทางเลือกในการทำงานก็มีไม่มาก ชีวิตต้องดิ้นรน ที่มาทำงานที่นี่ ก็กลัวติดโรคเหมือนกันค่ะ แต่ทำไงได้ทำเพื่อครอบครัว
ตรวจสุขภาพนี่ไม่เคยเลยนะครับเพราะว่าเวลาทำงานเราด้วยเราทำงานกลางคืนกลางวันเราก็อยากจะพักผ่อนนะครับการเดินทางเราด้วยค่าใช้จ่ายไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายโดยมันมากเกินไปครับ
เพราะว่าเราทำงานไม่เหมือนคนอื่นค่ะ ต้องทำงานตอนดึก จะนอนก็คือนอนตอนที่เขาตื่นกัน ถ้าหากว่าไม่สบายจริงๆ ถึงจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล คนแน่นรอนานมาก ส่วนใหญ่ก็เลยไปซื้อยากินเองค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนจากพนักงานบริการกลางคืน ในแหล่งบริการเมืองพัทยา เมืองแห่งสีสัน และความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสีของพัทยาก็เข้ามาแทนที่ อันเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดนักท่องราตรีให้มาเยือน แทบทุกตรอกซอกซอยเต็มไปด้วยแหล่งบันเทิง มีแนวโน้มที่ขยายเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระทรวงสาธารณสุขได้สำรวจข้อมูลตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2556 พบว่า เมืองพัทยามีจำนวนแหล่งบริการและพนักงานบริการทั้งหญิงและชาย สูงเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศ รองจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งจำนวนแหล่งบริการที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2556 เพิ่มจาก 681 เป็น 916 แห่ง และข้อมูลจากระบบเฝ้าระวัง 506 อัตราป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของจังหวัดชลบุรี และอำเภอบางละมุง ปี 2553 ถึง 2555 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น หน่วยกามโรคและโรคเอดส์ที่ 3.1 อำเภอบางละมุง หรือศูนย์พัทยารักษ์ สังกัดสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดชลบุรี กรมควบคุมโรค มีภารกิจในการให้บริการตรวจรักษา ป้องกันควบคุมโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ทั้งในเชิงรับและเชิงรุก ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญทางวิชาการ เทคโนโลยี ด้านการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพ เป็นที่ยอมรับในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 6 ภายในปี 2558
จากการพูดคุยกับน้องๆพนักงานบริการ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัด เมื่อเจ็บป่วยก็จะซื้อยากินเอง ศูนย์พัทยารักษ์จึงมีแนวคิดในการพัฒนาระบบบริการ เชิงรับเชิงรุก เพื่อเพิ่มการเข้าถึงในการดูแลสุขภาพของน้องๆพนักงานบริการให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
จากการที่รับฟังปัญหาและเห็นความสำคัญ มุ่งเน้นผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง Citizen Centric ศูนย์พัทยารักษ์จึงปรับการให้บริการทั้งเชิงรับและเชิงรุก การจัดบริการเชิงรับได้มีการเพิ่มคุณภาพระบบให้คำปรึกษา การคัดกรองกลุ่มเสี่ยง เพิ่มเทคนิควิธีการตรวจ ช่องทางการเก็บจากสิ่งส่งตรวจ ทั้งจากช่องคอ ทวารหนัก และช่องคลอดดัดแปลง ให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้มารับบริการเฉพาะที่มีความเปราะบาง และสามารถรู้ผลตรวจได้ภายในวันเดียว Same Day Result รวมทั้งมีการเริ่มใช้โปรแกรมสำเร็จรูป STIVCT Mini Record มาใช้ในการจัดเก็บวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อการติดตามผลการรักษา โดยเป็นไปตามมาตรฐานการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคที่กรมควบคุมโรคกำหนด
หนูมาใช้บริการที่ศูนย์พยารักษ์มาประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ก่อนแปลงเพศ หนูมาตรวจ 3 ช่องทางค่ะ ปาก ช่องคลอดเทียม แล้วก็ทวารหนักค่ะ หนูก็แนะนำเพื่อนหนูที่เป็นสาวประเภท2อะค่ะ ให้มาตรวจที่พัทยารักษ์เหมือนกันค่ะ เพราะที่นี่สะดวกรวดเร็วกว่าโรงพยาบาลค่ะ
มาตรวจที่พัทยารักษ์ทุกๆเดือนเลยค่ะ มาตรวจบ่อยมากค่ะ คุณหมอเป็นกันเอง คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ เขาใส่ใจแล้วเขาก็ดูแลเราดีทุกอย่างค่ะ
ค่ะไปรับบริการที่ศูนย์ก็ได้ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ เขาสามารถให้คำปรึกษาเราได้ทุกอย่าง ผลการตรวจก็ค่อนข้างชัดเจน มันเหมือนเป็นครอบครัวแบบดูแลกันนะคะ
ก็เขาก็มาเยี่ยมสม่ำเสมอ แล้วก็จะถามทุกสุขของพนักงานทุกคน เราจะมีพนักงานทั้งหมด 200 กว่าคน ทุกคนจะให้ไปตรวจสุขภาพที่พัทยารักษ์ทุกคน พร้อมทั้งในเครือของเราอีก 4 สาขา ค่ะ ทางร้านของเราก็ขอขอบคุณศูนย์พัทยารักษ์ที่มาสนใจดูแลทางร้านของเราเป็นอย่างดี
สำหรับการบริการเชิงรุกไปยังแหล่งบริการ โดยเน้นการคัดกรองพฤติกรรมเสี่ยง และการให้คำปรึกษาทั้งรายกลุ่มและรายบุคคล นอกเหนือจากแจกสื่อประชาสัมพันธ์ และถุงยางอนามัยเพื่อการป้องกัน รวมถึงจัดให้มีการค้นหาและพัฒนาระบบบริการ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการที่มีประสิทธิภาพ โดยมีหน่วยเคลื่อนที่ Mobile VCT SDR Mobile Voluntary Counseling and Testing with Same Day Result การตรวจเลือดโดยสมัครใจ รู้ผลภายในวันเดียว ออกให้บริการถึงแหล่งบริการ เปิดโอกาสให้เจ้าของแหล่งบริการเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ ดูแล และติดตามการรักษา
เป็นเกย์ครับ มาตรวจพัทยารักษ์เดือนละ1ครั้งครับ มาตรวจช่วงเช้าแล้วก็จะทราบผล สักประมาณภายใน1ชั่วโมงครับ มีบริการเข้าไปตรวจที่ร้านผมก็รู้สึกว่าดีครับ เพราะได้สะดวกสบาย
ก็รู้สึก ดีครับ เพราะว่าน้องๆจะได้ตรวจสุขภาพ ได้เรียนรู้ จะได้ตรวจเลือดว่าเรามีโรคต่ออะไรไหม เพราะส่วนใหญ่น้องๆไม่ค่อยได้ตรวจสุขภาพ เพราะอีกอย่างหนึ่งน้องๆอาจจะเป็นวัยรุ่น ไม่ค่อยมีการใส่ใจในเรื่องนี้ ก็ถามว่าดีมากๆครับ
การที่ศูนย์พัทยารักษ์ได้ทำการออกมาตรวจกับทางร้านของผมทำให้ ได้รับความสะดวกรวดเร็วแล้วก็รู้ผลเลย ทำให้ลูกค้าได้มั่นใจกับการที่ได้มาเที่ยวกับทางร้านของผม ฮะ ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆที่สละเวลามาตรวจร้านของผม แล้วก็ขอให้มาตรวจที่ร้านของผมอย่างนี้เรื่อยๆ ครับผมขอบคุณครับ
ส่วนศูนย์ ECHO นะคะเป็นศูนย์ที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อ HIV ในระยะเฉียบพลัน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเราทำในชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายกับสาวประเภท 2
ศูนย์ฮอนเราเป็นศูนย์สุขภาพนะคะ เปิดทุกวันนะคะ แล้วถ้าวันไหนที่เราลงพื้นที่นะคะ เราก็จะไปเจอกับกลุ่มน้องๆที่เป็นสาวประเภท 2 และก็กลุ่มชายรักชายนะคะ
ก็มีพี่ที่เนี่ยค่ะเป็นคนที่พาเราไปแนะนำให้รู้จักกับน้องๆ แล้วก็รู้จักกับเจ้าของสถานประกอบการค่ะ
สำหรับศูนย์ฮอนเรานะคะ เราก็จะมีการลงพื้นที่กับพี่ประทีป
ประโยชน์โดยตรงเนี่ยก็คืออาสาสมัครของเราเนี่ยเราสามารถส่งตัวมารับการรักษาที่พัทยารักษ์ได้เลย เจ้าหน้าที่จากศูนย์พัทยารักษ์เนี่ยก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับอาสาสมัครของเรานะคะ
ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์พยารักษ์ที่เราทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็คงจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันตลอดไปค่ะ
และเราเชื่อเสมอว่าการเสริมสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายให้เข้มแข็ง จะเป็นพลังสำคัญในการสร้างความอยู่ดีมีสุขของมวลมนุษยชาติอย่างยั่งยืน จากความมุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงคุณภาพงานบริการทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ผู้รับบริการลดระยะเวลารอคอย ส่งผลให้มีการเข้าถึงบริการเพิ่มขึ้น และอัตราการป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของจังหวัดชลบุรี และอำเภอบางละมุงลดลง ในขณะที่อัตราป่วยระดับประเทศและเขตสุขภาพเพิ่มขึ้น และความพึงพอใจของผู้รับบริการเพิ่มขึ้นจากปี 2555 ถึง 2557 จากร้อยละ 94.8 เป็น 99.25
ศูนย์พัทยารักษ์เป็นหน่วยบริการของกรมควบคุมโรค ที่เน้นบริการเฉพาะด้านให้กับประชาชน ในการป้องกันโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั่วหน้า จุดเด่นของโครงการนี้ของศูนย์พัทยารักษ์ก็คือ จิตอาสาที่มากกว่าคำว่าบริการ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิถีการทำงาน วิธีการให้บริการ ปกติให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตชาวเมืองพัทยา โดยมุ่งเน้นผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง เพิ่มการเข้าถึงบริการด้วยความเข้าใจ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากผู้รับบริการโดยตรงแล้ว ยังสร้างความมั่นใจและความเข้าใจให้กับเจ้าของสถานบริการ ทำให้เกิดการดูแลซึ่งกันและกัน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น
พยาบาลวิชาชีพนะคะ ปฏิบัติงานที่ศูนย์พัทยารักษ์ค่ะ ก็ความรู้สึกเกี่ยวกับผู้มารับบริการนะคะ มีความรู้สึกรักและก็ผูกพันกับผู้ที่มารับบริการทุกคนเลยนะคะ เนื่องจากว่าผู้มารับบริการ1คนเนี่ยมารับบริการการตรวจมากกว่า1ครั้งต่อ1เดือนนะคะ เราก็จะเจอกันมากขึ้นได้คุยกันบ่อยขึ้นทำให้เรามีความรักและความผูกพันเปรียบเสมือนเป็นพี่น้องกันเป็นญาติหรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ว่าได้ค่ะ
จากประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมานะคะ จะเป็นด่านแรกในการให้การปรึกษานะคะ เมื่อผู้รับเข้าบริการมาเราจะต้องสร้างสัมพันธภาพนะคะ ระหว่างผู้รับบริการกับเราเพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับเรานะคะ เวลาเขามีปัญหาอะไรนะคะ ซึ่งเป็นความลับเขาสามารถที่จะเล่าความลับให้เราฟังได้ รู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่เขาไว้วางใจเราให้เราช่วยแก้ไขปัญหาของเขาค่ะ
ด้วยผลงานที่โดดเด่นทำให้ศูนย์พัทยารักษ์เป็นหน่วยงานต้นแบบในการศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับเจตนารมณ์เพื่อการพัฒนาการบริการที่เป็นเลิศ พัทยารักษ์เข้าถึงเข้าใจพัฒนาบริการด้วยหัวใจ ฉันไม่ต้องการให้พวกเธอเป็นเพียงหมอเท่านั้น แต่ฉันต้องการให้พวกเธอมีความเป็นมนุษย์ด้วย